เอายกที่หนึ่งครับ คู่นี้รางวัลพิเศษ 10,000 กับอีก 1,000 เอานี่ทักทายไปก่อนละ ทางด้านของป่าสัก วันนี้นี่ กะจะเอาให้เชียร์ไม่ออกเลยมั้งนะเจ้าป่าสักนี่ช่วงนี้ห้าวเหลือเกิน ฟอร์มสดครับรายนี้ ดูลาย ขาซ้ายนี่ลายมาถึงเท้าเลย เอาไปจับในเราจิ้มแทงอ้าวโตคือตีหน้าขาไปทีนึงอ้าว นี่เปิดเกมเร็วเลยครับเจ้าป่าสัก ดร.อภิชาระยำศรี อ้าว เขาบอกว่าไม่เคยเจอกันนี่สไตล์นี้นี่ ไม่สนอยู่แล้วไม่ต้องโยนหินถามทางแล้วเดินหน้าอัดเลย แม่คุณจะมีเสียงเชียร์นี่ผมไม่สนบนเวทีมีเราสองคนใส่ให้เต็มที่ ใครดีก็ใครอยู่แล้ว เก่งกว่าก็ ชนะไปแต่ตอนนี้ยังไม่รู้ละ
ทีมงานเด็ดเดียวครับรับสดเกินคืนครับ
เอา
เพชรดอลลาร์สู้ 7,000 นะ
ดูซ้ายมาแป๊บซี่1-2เหมือนกันทางฝั่งของป่าสัก โอ้กระแทกขวามา แหมแกจิ้มต่อยดื้อๆเลย แต่ยังไม่โดนจุดสำคัญแข้งซ้ายของแป๊บซี่ ของหนักของแรงตั้งแต่ยกแรกนี่แหละเขาบอกว่าคู่เอกคู่สำคัญ โอ้ถีบ ขวามา ป่าสักในจ้องเขม็งเลยครับกาโป้งผิดบัญชีเลยอ้าวจิ้มคืน ดูให้ดีครับมวยคู่นี้หนักแรงทั้งคู่ อ้าวสลับมาแล้วจิ้มมาแทง โอ้นี่วางแข้งขวาลำตัว เอาสลับแล้วแทงไปยังไม่โดนจุดสำคัญจิ้มซ้ายมาทีนึงป่าสัก ไล่แขนหาจังหวะจะตีเอายังไม่ได้ต้องแยก หมดยกที่หนึ่งครับ ครับก็ขอขอบคุณทางท่านผู้ใหญ่ใจดีครับที่ให้การสนับสนุนวันนี้เป็นร้อยๆท่านนะ ผมก็ ประชาสัมพันธ์ขอบคุณไป เรื่อยๆครับไม่ว่าจะเป็นหนุ่มเสกเสียหนุ่มเสกแทททูเสียเก่งเมืองกันแบ็คไซไซ ครูบัญชาสุกายคุณอุเทนศิษย์สารวัตรเสือครูเบียอย่างนี้
โอ้ยแม่นบ้านศิลป์อยู่ว่าเหมือนนี่คือจังไหนนะ
มันเลยมาแล้ว
เลยหรือเปล่า
สินเมื่อวาน
โอ้
วัน
ศิลป์เมื่อวาน
วันพระไปเมื่อวาน
โอ้ ก็ถือว่าคนหลงอยู่ดอกสัน
ก็ถือว่าเป็นกำลังใจเสียงเชียร์เป็นถือว่า ให้กำลังใจนักมวย <laughs> โอ้ แป๊บสี่ แป๊บสี่ หมดเอาเชียร์เชียร์เชียร์ เชียร์ให้กำลังใจกัน ดีแล้วดีแล้ว
เสียนั่งเสีย หัดห้องไว้
ห้องไว้ เต็มที่เลย
ห้องแห้งๆนี่เขาต้องใส่ยาสีฟันน้ำนั่งเด้อ ยาสีฟัน
เพื่อเป็นการดับกลิ่นปาก
โบทายาเฮิร์บนะครับ
โบทายาเฮิร์บยาสีฟันดีแก้ปวดฟันดับกลิ่นปาก
คนหนุ่มๆนี่ต้องสีทุกวัน
เจ้าป่าสักนี่เดินตลอดเลยครับรายนี้
11,000 ครับ
แทบจะบอกว่าถอยหลังหกล้มแล้วรายนี้เนี่ยเดินปะทะเดินแรกเลยชวนแรกตลอดมา
เนี่ยวันที่4 กุมภาพันธ์มีคิวเจอกับเพชรนินจานะ
โอ้
เจ้าป่าสัก
เอาเพชรนินจาพีเคแสนชัยโอ้ยแข้งขวา ไม่สนรายนี้ไม่เอาเปรียบผู้จัดไม่เอาเปรียบท่านผู้ชมแล้วนี่เดินอัดตลอดมีบนมีล่าง โอ้ แม่ จะบอกว่าได้ทุกกระบวนท่าก็ว่าได้ครับรายนี้ ต่อยสนุกมีความสุขกับอาชีพแล้ว นี่แข้งขวาคืนขวามาเหมือนกัน อ้าวแทงซ้ายจิ้มซ้ายคืน อ้าวป่าสักจิ้มซ้ายโต้คืนด้วยขวาเป็นซี่ แหมคู่นี้นี่แฟนๆก็อยากกระพริบตาครับหนักแรงทั้งคู่ เอาหนุมานเหินสมุทร คุณแทงมาผมก็แทงสวนเอา ของดีของดีขึ้นห้างเลยเอาจิ้มซ้ายมาแทงซ้ายคืนขวามา ป่าสักแทงไว้เอาแหม เอาจิ้มซ้าย ป่าสัก แม่ที ขวาเลย
ดูแข้ง
ไม่สนเอา ต่อยขวาโอ้มาฟันด้วยศอกขวาคืนเหมือนกัน
ชวนทะเลาะแล้วครับป่าสักครับ เจ้านี้ขาลือแล้วครับ ปับซี่โอ้โหแม่แข้งซ้ายครับ แม่ขนาดติดการเองแล้วก็สะดุ้งเหมือนกันครับทางด้านป่าสัก ต้องบอกว่า ความใหญ่ของเป๊ปซี่ครับแล้วก็การห่างหายเวทีไปนานเป็นยังไง
เอา
การ ท้ายๆระบบหายใจจะเป็นยังไงครับ ส่วนป่าสักนี่ก็ชกสม่ำเสมอได้จารย์อ้วนนะ
จะยุบไม่ยุบ ก็ต้องดูครับการห่างหายจากเวทีไปนี่จะเป็นยังไงระบบหายใจ แต่ว่าเจ้า ป่าสักนี่เดินท้าดวลชวนแรก
โอ้แทงซ้ายตามด้วยหมัดขวาครับ
สักไม่ลงสักที
โอ้สะท้านสะเทือนครับ โอ้ทีมงานประสานคู่มวยครับต้องยอมรับไม่ว่าจะเป็นเสียบุญเพชรเชิงไทยบุญมีบุตรีเสาเสียอินบัวแก้วแล้วก็เจ๊ฝนสอวิชัย
โอ้โห
แต่ต้องยกเครดิตให้เลยครับ
ต้องยอมยกเครดิตให้ครับ ตาถึงตาถึง จัดให้ได้หมด
แล้วก็ซอยจุนะครับอาหารสิงโตนะครับด้านหลังมาแล้วนะครับซอยจุช่างนุ่มช่างนุ่ม
โอ้ มาแล้ว
ซอยจุมาแล้วหน่อยวาริน
ผู้ให้การสนับสนุนเราก็มาครับ
เจ๊ฝนเจ๊ฝน เสียบุญเสียบุญ หาช่างถาด้วยเสียบุญ อาจารย์เฉลิมพรทำไมไม่ไลฟ์สดวันนี้ พรุ่งนี้เอามวยไปเปรียบนะครับแฟนๆที่โรงเรียนบ้านอีต้อมนะครับตำบลคำเนียมกันทรารมไปชกในวันที่2 กุมภาพันธ์นะครับ คู่เอกนี่ก็เป็นทางด้านเมืองทองเพชรพัชระกับเมษาขวัญใจผู้ช่วยอ้อนหรือว่าเมษาบจ มวยไทย นะครับบำรุงยากับทางด้านฝาสังหารศักดิ์ธานีนะครับขั้นต่ำข้างละ 50,000 บาทนะครับแล้วก็มีมวยหญิงนะครับ ทางด้านเพชรถงหยกสอสิงห์สยามเจอกับกุลาพิษสิทธิ์ผู้ใหญ่สิงห์นะครับ เปรียบมวยเพิ่มพรุ่งนี้นะครับ8 โมงเช้าเป็นต้นไปนะครับ ยกที่3ครึ่งทางครับ ป่าสักนี่ชวนทะเลาะนะครับด้านหลังนี่สักเสือคู่ครับเอาแข้งขวามา ส่วนแดงนี่แม่หน้าอกนี่มีรอยสักเหมือนกันซ้ายครับ เป๊ปซี่นี่มวยซ้ายครับ ก็ถือว่าจอมฝีมือประจำค่ายอประเสริฐครับเจ้าเป๊ปซี่ ขยับครับชวนทะเลาะไปเรื่อยครับทางด้านป่าสักตัดลำตัวไปทีนึง สอบในไล่แขนเอาแทงมาแทงขึ้น ชัยวิวัฒน์วารินพัฒน์ครับผู้ชี้ขาดครับเอาแยก ผู้กำกับโกวิทตลาดหลักทรัพย์ ผู้กองวุฒิชัยเหล่ากสิการครับช่างนุ่นศรีสะเกษเสริมสวยบางหิน เจ๊ฝนอาจารย์ เอาเหรียญมาส่งมาช่วยครับทางด้านแป๊บซี่แทงไปอีกทีหนึ่ง ไล่แขน แทงได้ไหม
จิ้ม
ขวา
ตี
ปาดหัวตัวเท่าครับบนเวทีสามชาย ทีบซ้ายครับเป๊ปซี่ทีบอีก เอาทุบซ้ายครับป่าสัก เอา ไอ้ของ โชว์ไปอีกแล้ว มันไม่แน่ครับมันมวยมันไม่แน่ ซ้ายมาอีกครับโอ้แข้งแล้วตัด ลงไปอีกแล้วครับ ทีบด้วยซ้ายครับป้าโดด อีกแล้ว โอ้โห เปิดศอกครับมา ไม่สนครับทางด้านป่าสักครับไม่สน ล้มหน่อยเนี่ยเขาบอกว่าพละกำลังพลังวัดนี่มันก็ จะลดน้อยถอยลงครับ นี่ครับทีบีแล้วทีบีแล้ว มันมา
เอา
โอ้
ที่ชกวันนี้นี่มีรางวัลดูเดือดด้วยนะ รางวัลดูเดือดที่มาแจ้งไว้แล้วที่อาจารย์รุ่งเมื่อก่อนเนี่ย รางวัลดูเดือดด้วย
จากเสียนุชเดินสายนะคนละ 2,000 ถ้าดูเดือดครับ แต่ถ้าไม่มีคู่ไหนเดือดกว่านี้นี่
ถ้ามีคู่ไหนเดือดคนนี้ก็รับไปเลยนะในคืนนี้แต่คู่นี้นี่ติดดาวแล้วล่ะ แหมใน3ยกนี่ก็ตกดาวแล้ว
โอ้เดินซ้ายไปอีกเป๊ปซี่โอ้เป๊ปซี่ขวดนี้นะจะซ่าแล้วอาจารย์อ้วน
เลยแต่ไม่สนแล้วทางฝั่งป่าสักนี่ไม่สนผมจะไปยังไงผม โอ้หัวใจแกเหลือเกินหัวใจแกเหลือเกิน
ผมหมด
3 ยก
ยกที่3นะครับเอาปรบมือดังๆด้วยครับแฟนๆปรบมือดังๆกับนักมวยด้วย โอ้ลูกล้มเมื่อสักครู่นี่ถ้าเป็นยก5นี่ ใช้เก็บฉากเลยนะเมื่อสักครู่นะ
ก็ถือว่ามีรางวัลดูเดือดครับไม่คอยท่าอยู่คู่ไหนจะได้ไม่ได้ก็ต้องรอครับยังเหลือมวยอีกหลายคู่ แต่คู่นี้ติดดาวไปแล้วอันนี้3ดาวแล้ว3ยกหนึ่ง
3 ดาว 4 ดาวไว้แล้วครับรางวัลดูเดือดคนละ 2,000 จากเสียนุชเดินสาย
เอา
ถ้าไม่มีคู่ไหนเดือดกว่านี้นะครับ
ต้องรอดูคู่ต่อไปว่าคู่ไหนจะเดือด
แฟนๆต้องให้คะแนนไปด้วยกันนะครับว่าคู่ไหนมันจะเดือดจริง เพราะว่าเราไม่มีหมกเม็ดนะครับ
ถูกต้องถูกต้อง คู่ไหนดูเดือดก็รับไปเลยคนละ 2,000 ไม่เกี่ยวกับค่าตัวนะไม่เกี่ยวกับค่าตัว
แฟนๆที่ได้มวยนะครับอยากร่วมทำบุญนะครับ กับอาจารย์ประเสริฐบัวทุมนะครับ
อ๋อ ก็อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืม
ก็ ฝั่งซ้ายผู้บรรยายนะครับ
คนละ20 30คนละ100 200ครับ
โอ้ย
โอ้ย โอ้
วันศิลป์หมู่บ้านคือว่านี่ละเมื่อนี้ก็ยังบ่ทันเศร้าแล้ว
จ้าพิธีกรสองคนนี่อายเลยขนาดว่าเสียงบักดังสู้เสียงเล่าบ่ได้เลยไหม
โอ้ย
เอา
ยาสีฟันนะนั่งนะยาสีฟันนะ
แก้ด้วย
โอ้ยโคศกกับโฆษณาแต่ยาสีฟันทันแล้วเห็นเล่าห้อง ยาสีฟันนะครับโบทายาเฮิร์บนะครับ
ต่อไปจะเป็นยกที่4ครับของมวยคู่เอกหนึ่ง แป๊บซี่โอประเสริฐทางฝั่งแดงน้ำเงินเด่นบาซัก
ยกสี่ครับ
ชาระยำศรี 11,000
โอ้ต้องบอกว่าซ้ายหนักจริงๆครับเจ้าเป๊ปซี่ขณะที่ป่าสักนี่ต้องยอมรับหัวใจครับ โอ้ไม่มีท้อมีถอยครับชนไปเรื่อยครับป่าสัก
ชกอย่างนี้นี่รายการเยอะครับทางฝั่งเจ้าป่าสักนี่ประเภทหัวใจนี่เกินร้อยครับแพ้ชนะไม่สน ชนลูกเดียว ต้องยอมรับหัวใจ
ซ้ายมาครับ พยายามขวางครับเป๊ปซี่ครับ พอเข้าในนี่ก็แทงกันไม่ค่อยถนัดครับ ถีบซ้ายอีกแล้วครับ เสียบด้วยซ้ายครับคึกแข้งคึกเข่าเอา พยายามเคลียร์ครับเสียบซ้ายอีกครับมาอย่างไงป่าสักนิ่งไปเหมือนกันครับ รับแล้วจ่ายไหม ก่อนพญาไก่บินเป็นยังไงเนาะน้องชายก่อนพญาไก่บินเอาทีบอีกแล้วเสียบ ยัดซ้ายคืน
ยอด
ซ้าย โอ้ลื่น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 
ไม่สนครับไม่สนเติมอย่างเดียวแล้วนี่ประเภท กล้าแลกกล้าลุยเกียร์ถอยไม่มีเสียด้วย ยิ่งโดนก็ยิ่งเดิน โอ้ หัวใจแก
นวมคือกันแล้วไหม โอ้ โหเสียบ หยุดไปครับ ต้องบอกว่าเจองานหนักจริงๆครับโจทย์หนักครับทางด้านป่าสักครับ แต่ที่หัวใจนี่ต้องยกให้มาเป็นสองก็เสียบซ้าย ขวา หมดยกที่สี่ครับแฟนๆโอ้ แป๊บประตูทองเป็นยังไงคุณพี่แป๊บประตูทอง โอ้ยเอาไม่ได้ทุนเนี่ยเนี่ย แม่นควบเพ่งพยหำละวาอีดีนะ ตายกะสามหัวมันขันสิตายตายน้ำแนวเจ้าของมักละวะ นอกจากนวลเนาะ คู่ต่อไปก็อยู่ในสภาพที่พร้อมนะครับนี่ไปนั่งรอเสร็จสับเรียบร้อยนะครับ คู่ต่อไปนี่เป็นทางด้าน ยอดสุมาลีกับเพชรทุ่งทองไปกลับที่ 2,000 นะครับ หลังจากนั้นก็ไปที่เพชรหนองโบกับเพชรสายฝนแจ้งยอดเลยนะครับแจ้งยอดเลย
ครับแล้วก็
แล้วก็มาที่คู่10เด็ดเดียวกับเพชรดาร่า 14,000 ตามนี้
ต่อไปยกสุดท้ายครับ ทางฝั่งแดงนี่เป๊ปซี่ ทางฝั่งแดงนี่เป็นทางฝั่งของเป๊ปซี่เสียเก่งเมืองกันน้ำเงินในป่าสัก ดรช้างอภิชาระศรีโอ้สู้กันสนุกครับ
รอผลอย่างเป็นทางการนะครับ นี่มุมแดงนี่มีเสือเก่งเมืองกันครับแหม่ ชูมือกับมุมแดงเป๊ปซี่ นะครับ
สีเสื้อเสียเก่งเมืองกันครับวันนี้แหม่
อ้าว